มึงหากูไม่เจอหรอก
มึงอยู่ตรงไหนวะมึงออกมาดิ มึงแน่จริงมึงก็ออกมาเจอตัวตัวกับกูหน่อยดิ อย่าหลบสายตากูกูไม่ชอบ ต้องทักทายทุกท่านกันอีกครั้งนะครับวันนี้ลุงเนี่ยได้รับหน้าที่มาว่า เมื่อคืนเนี่ยนะทุกคน มีเด็กในหมู่บ้านเนี่ยได้หายตัวไปซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนเห็น คนที่ได้รับพาตัวของเด็กเนี่ยดูเหมือนกันว่าจะเป็นกลุ่มโจรที่อยู่ในอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ตอนเนี้ยลุงเนี่ยก็ได้ตามรอยเข้ามาเห็น รอยเท้าของพวกมันแล้วลุงเนี่ย สังเกตว่าเหมือนเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากนี้พี่ๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้องตามหาเด็กคนนั้นให้เจอนะแต่ว่าตอนเนี้ยดันฝนเนี่ยเกิดตกลงมาแรงเสียก่อน ซึ่งทำให้การค้นหาของลุงเนี่ย มันทำให้ค้นหาเด็กคนเนี่ยลำบากมากกว่าเดิมเพราะว่าฝนตกไม่รู้ว่า มองอะไรไม่ค่อยชัดนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไม่พูดมากแล้วซึ่งถ้าเผลออยู่นิดต่อเนี่ย มันจะช้า แล้วก็ทำให้การค้นหาเนี่ย ต้องใช้เวลามากกว่าเดิมโอเคเดี๋ยวลุงเนี่ยจะเดินทางไปหาแล้ว ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรีบพาเด็กคนนี้กลับไปยังหมู่บ้านให้ได้เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นห่วงมากเลยตอนนี้ ลุงเนี่ยได้รับหน้าที่มาซึ่ง ลุงเนี่ยไม่อยากให้เด็กคนเนี่ยเป็นเหมือนไอ้นก คนก่อน ถ้าเกิดเป็นเนี่ยมันจะทำให้ พ่อแม่เขาเนี่ยเสียใจมากเดี๋ยวลุงเนี่ยจะเดินทางเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าจะมีวี่แววอยู่แถวข้างหน้านู้นซึ่งตอนที่ลุงเดินเข้ามาเนี่ยเห็นรอยเท้าเนี่ยมันเดินเข้าไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเดินตามเข้าไปหาเลยถ้าเจอเนี่ยลุงก็จะเอาเด็กกลับมาแล้วก็ สั่งสอนไอ้โจรป่าที่มันเอาตัวเด็กคนนั้นไปด้วยลุงเนี่ย กำลังจะเดินทางเข้าไปซึ่ง ลุงเนี่ยเหมือนกับเห็นว่ามันจะมีรอยเท้าเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ ถ้าลุงเห็นเนี่ยลุงจะถามมันก่อนว่า มันเก็บเด็กไว้ที่ไหนเพราะว่าถ้าลงไม้ลงมือก่อนเนี่ยนะ มันจะไม่ยอมบอกลุงลุงกลัวมันจะเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเด็กคนนี้มันสำคัญกับ คนในหมู่บ้านนะซึ่งเป็นเด็กที่ แบบว่า เขาบอกว่านะ แบบว่ามี แบบว่าสมบูรณ์แบบอะไม่อยากให้เป็นอะไรกับเด็กคนเนี้ย ลุงเนี่ยมีหน้าที่จะมาตามเด็กกลับไปยังหมู่บ้าน ดูเหมือนกับว่า ใกล้จะเข้าถึงไอ้โจรป่าเมื่อคืนแล้วนะ ซึ่ง ลักษณะของมันเนี่ยมันจะโพกหน้าไว้ตลอดเวลา แต่ว่าลุงเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้ามัน แต่ถ้าเห็นเนี่ยก็คงจะเดาถูกว่า ต้องเป็นมัน เพราะว่าลุงเนี่ยสามารถที่จะเดาคนถูกไง ตอนนี้ก็เข้ามาถึงป่าใหญ่แล้ว เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะขอเงียบ จะไม่พูดมากนะ กลัวว่ามันเนี่ยจะรู้ตัว แล้วก็หลบหนีไปก่อนนะ ตอนเนี้ยฝนเนี่ยกำลังจะหยุดตก เมื่อกี้ฝนเนี่ยตกหนักมากเลย ซึ่ง พอเวลาลุงเนี่ยเดินทางเนี่ยมันจะทำให้ลำบาก แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็สะดวกขึ้นแล้ว ตอนเนี้ย ลุงเนี่ยพอจะรู้แล้วว่า มันเนี่ยนะ กำลังเนี่ย เมื่อกับว่าคอยจับตามองลุงอยู่ฝั่งนู้นน่ะซึ่งวันเนี้ยลุงเนี่ยได้พกมีดใหม่มา ซึ่งมีดอันเนี้ยเป็นอาจารย์ของลุงเนี่ยเป็นคนให้มานะ เนี่ยมันมีลายอักขระอยู่ในมีดด้วย ซึ่งไม่ใช่มีดปลอมแน่นอน แต่ว่าทางตอนเนี้ยมันเดินลำบากมากเลยตอนเนี้ย ซึ่งจะต้องเดินช้าๆนะถ้าเดินเร็วเนี่ยกลัวว่ามันจะมีพวกรังต่อหรือว่ารังแตนเนี่ย ถ้าเกิดไปโดนรังมันเนี่ย อาจทำให้เราเนี่ย ชิบหายได้นะ ลุงเนี่ยต้องเดินระมัดระวังตลอดเลยเพราะว่าก่อนหน้านู้นน่ะลุงเนี่ยโดนแตนต่อยมา2 รอบแล้วเพราะว่าเดินแล้วก็ ไม่ระวังไง ดูเหมือนกับว่าทางเนี่ยจะต้องข้ามห้วยนี้ไปก่อนแล้วก็ไปโผล่ยังป่าด้านหน้านู่น ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ปลาเยอะมากเลยทุกคน ดูเหมือนกับว่า มันเนี่ยจะแอบอยู่แถวข้างหน้านู้นนะเห็นไหมมันมีดงไผ่อยู่อีกดงหนึ่งซึ่งเราเนี่ยเพิ่งจะผ่านมา ดงหนึ่งข้างหลังเนี่ย แต่ว่าทางเนี่ย เดินลำบากมากเลยนะหินเยอะจริงๆเลยแถวเนี้ย เดี๋ยวลุงเนี่ยจะนั่งส่องดูก่อนว่ามันเนี่ยได้อยู่แถวๆนี้ไหม ลุงเนี่ยพอจะสัมผัสได้ว่าตอนเนี้ยนะ มันเนี่ยกำลังแอบซุ่มลุงอยู่ตรงข้างหน้านู่น เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเข้าไปหาว่า มันได้อยู่ตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า ซึ่งลุงเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้พวกเนี่ยนะ มันชอบเล่นตุกติก เอ้ยเหยียบโดนเหี้ยอะไรวะเจ็บชิบหายเลย มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลุงเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะหนีมาทางนี้นะ
เอ้า ตามกูมาจนเจอเหรอ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนมึงออกมาดิ
มันหากูไม่เจอหรอก
มึงอยู่ตรงไหนวะมึงออกมาดิ มึงแน่จริงมึงก็ออกมาเจอตัวตัวกับกูหน่อยดิ อย่าหลบสายตากูกูไม่ชอบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้กูมาเอาเด็กคืนมึงจะคืนเด็กให้กูดีๆไหม ฮะ
กูไม่กิน กูเอาเข้าหมู่บ้านกูไปละ
งั้นกูคงกูต้องเข้าไปเอาเด็กในหมู่บ้านสินะ
ได้แล้ว
เออเด็กกูเข้าไปเอาแน่หลังจากที่กูจัดการมึงเนี่ยมึงออกมาเลยมึงอยู่ตรงไหน แน่จริงมึงก็ออกมาให้กูเห็นสิอย่าหลบสายตากูกูไม่ชอบ มึงหลบอยู่ตรงนั้นใช่ไหมออกมาดิ
กูออกมาแล้ว
เออออกมาก็ดีกูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหา มึงบอกกูมามึงเข้าไปเอาได้ มึงบอกกูมามึงเข้าไปเอาเด็กตอนไหน ฮะ กูถามมึงได้ยินใช่ไหม
ตอนที่มึงไม่อยู่ไง
มึงเลิกทำนิสัยแบบนี้ดีวะ ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน มึงไม่คิดเดือดหรอ อะไร มีอะไรอยู่ข้างหลังกู ฮะ
มันไม่มีอะไรหรอกกูแค่รู้สึกแปลกใจมากับใครวะ
กูมาคนเดียวกูมาตามหาเด็ก มึงเข้าไปเอาเด็กมาให้กูเดี๋ยวนี้ หรือมึงให้กูเข้าไปหาในหมู่บ้าน
กูเข้าไปไม่ได้แล้ว มันเป็นหมู่บ้านที่กูส่งเด็กเข้าไป
มึงจะมาแข่งอีกใช่ไหมฮะ มึงมาดิ มึงมองอะไรยืนตาแข็งทำไม มึงเคียกูแก่แล้วกูจะกลัวมึงเหรอ ฮะ
คนแก่ๆมึงน่ะ จะมีปัญญาสู้กูเหรอ
มึงก็ลองดูได้นะ ถ้ามึงเชื่อคนแก่มันอ่อนแอ แต่กูอะ มึงไม่สามารถที่จะคาดเดากูได้ มึงคิดว่ามึงหนุ่มแล้วมึงจะชนะคนแก่ๆได้ทุกคนใช่ไหม คงเป็นไปได้ยากเว้ยไอ้หนู กูอยู่มาก่อนมึงอีก ก่อนที่มึงจะโตมา กูผ่านอะไรมาเยอะกว่ามึงอีก นี่มึงกำลังจะไปไหน กูคุยกับมึงอยู่เนี่ย มึงจะไปไหนเฮ้ย
น่ารำคาญไงวะ
น่ารำคาญอะไรวะ กูมาตามหาเด็กเว้ย มึงจะหนีไปไหน ให้กูลงไม้ลงมือใช่ไหม
มึงจะไปหมู่บ้านที่กูพาเด็กไปน่ะ มึงคงไปไม่ได้หรอก
ยังไงกูก็เอาเด็กไปให้ได้วันนี้ ยังไงมึงต้องคืนเด็กมาให้กู ไอ้หนู มึงอายุยังน้อย
มันไม่ทันแล้วอ่ะ
มึงควรเก็บเวลาไปอยู่กับครอบครัวของมึงดีกว่าเฮ้ย ไม่ใช่หาเวลามาเอาเด็กคนอื่นไป แล้วก็โดนคนอื่นฆ่าตายมันเสียเวลา ชีวิตมึงมีค่ามากกว่านี้ไอ้หนู กูจะบอกให้
ฮ่าฮ่า
ในเสื้อมึงน่ะมันมีอะไร
แล้ว
แขนเสื้อมึงอะคือตัวอะไรก่ออยู่ ฮะ
สัตว์เลี้ยงของข้าไง
มึงเอานอนมาเป็นสัตว์เลี้ยงเงินเหรอ
นายจะเอาไหมล่ะ
นี่มึงเนี่ย อ๋อ กูรู้แล้ว หมู่บ้านมึงอยู่ตรงนู้นใช่ไหมถือว่าทำไมหมาเห่าอยู่ตอนนี้ โอเค ในเมื่อมึงไม่พากูไปดีๆ ให้กูจัดการมึงกูก็จะเอาก็แล้วกัน กูบอกว่าให้มึงเนี่ยพากูไปยังหมู่บ้าน ไอ้หนุ่ม
กูบอกว่ากูพาไปไม่ได้ไง
ไปเอาเด็กมาให้กู
นี่กู ลงจะสู้กับกูใช่ไหม
เออ ถ้าคงพูดไม่ด้วยกันไม่ดีๆไม่ได้มึงก็ต้องลงมือดิ มีทำอะไร
จะรอทำไมวะ
มึงเคี้ยกูแก่แล้วกูทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหม มาดิ หรือมึงจะลองมีดกู
คุณลุงเนี่ยก็มีวิชาดีเหมือนกันนี่นะ
กูดูว่ามึงเป็นโจรเนี่ยมึงจะไม่มีอะไรติดตัวสินะ กูอะเกิดมาก่อนมึงไอ้หนุ่ม แล้วกูผ่านประสบการณ์มาเยอะกว่ามึงทำไมกูจะไม่รู้วะ มึงแน่จริงมึงเข้ามาดิ ลุงไม่กลัวเองหรอกเว้ย แต่วันเนี้ยลุงจะเอาเด็กกลับไปให้ได้ เข้ามา
ทิ้งอาวุธไปดีกว่าจะสู้กันแบบลูกผู้ชาย
อาวุธของลุงเนี่ยเก็บไปติดตัวไม่สามารถที่จะเก็บไว้ห่างได้
หลบไปไหนวะ
มาไอ้หนูมา เอาดิมา ก้าวเอาเองเข้ามาดิ ลุงไม่กลัวเองหรอกนะบอกให้ เข้ามา ถ้าเองคิดว่าชีวิตเองไม่สำคัญก็เข้ามา
จะต้องการอะไรเยอะวะ
เข้ามา เข้ามา มา มา เข้ามา จะลองดีกับลุงใช่ไหมเข้ามา มา เข้ามาเข้ามาดิไอ้หนุ่ม
มันอาวุธเลยเหรอวะ
เองเป็นโจร เองกล้าเอาชีวิตมาเสี่ยงลุงก็ไม่ปราณีเหมือนกันเว้ย สรุป จะคืนเด็กดีๆไหม ฮะ จะคืนไหม ฮะ ทำไมไม่เข้ามาวะกลัวอะไรไอ้หนุ่ม นายเองบอกเองไม่กลัวตายเข้ามาดิ มา อย่าให้ลุงแทงเองโดนนะไม่งั้นเองตายแน่มีดเนี่ยมันไม่ใช่มีดของ ธรรมดา
นี่ลุงก็แก่แล้วยังเคลื่อนไหวได้ปกติอยู่เลยนี่หว่า
เข้ามาดิไอ้หนู เองอยากลองกับลุงไม่ใช่เหรอมา ทำไมไม่เข้ามาล่ะ เองมีอะไรเองก็เอามาใช้สิ
ข้าสู้ไม่เคยใช้อาวุธ
ลุงแก่แล้วลุงพกมีดติดตัวอยู่ตลอด แต่เองเป็นโจรเองมีเป็นฝูง ลุงคนเดียวทำไมเองต้องกลัว
เรา
เองก็เข้ามาสิ
คนเดียว
เข้ามา เข้ามา เข้ามาไอ้หนู กลัวลุงทำไม
สงสัยข้าต้องเรียกพวกข้ามาแล้ว ไอ้แก่นี่ จะเอาลองดีใช่ไหม
มา เอ็งคิดว่าลุงแก่แล้วลุงไม่มีแรงใช่ไหม ถ้าเอ็งอยากตายเอ็งก็เข้ามาได้ลุงไม่ปราณีแล้วรอบนี้ เดี๋ยวเอ็งได้เห็นลุงดีได้เห็นดีแน่
งั้นลุงก็ลองวางมีดลงสิ เผื่อลุงจะแพ้ผมก็ได้นะ
ข้าบอกเอ็งแล้วใช่ไหม ว่าอย่าลองดีกับลุง
นี่ ลุงทำอะไรเนี่ย ทำไม
สรุปจะยอมดีๆไหม สรุปเอ็งจะยอมลุงดีๆหรือไม่ บอกแล้วอย่าลองดีกับลุง มีดของลุงอะไม่ใช่ของปลอม เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย มันมีอักขระหมดเลยเห็นใช่ไหม ไปเอาเด็กมาให้ลุงเดี๋ยวนี้ เอ็งอย่าตุกติกนะไม่งั้นถ้าลุงเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อไหร่ ทุกคนในหมู่บ้านนั้นจะซวยกันหมด เดี๋ยวลุงจะรอเอ็งอยู่ที่นี่ รีบรีบล่ะ ตอนนี้ ลุงเนี่ยนะ ก็ได้ กำลังจะรอเนี่ยเด็กเนี่ยกลับมาหาลุงซึ่ง ไอ้ตัวที่จับเด็กไปเมื่อคืนเนี่ย ลุงเนี่ยก็ได้ สั่งสอนมันไปเสร็จแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเนี่ยกำลังไปเอาเด็กออกมาจากหมู่บ้าน เพื่อกลับมาส่งให้ลุง ลุงเนี่ยก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ จะไม่ไปไหน จนกว่ามันเนี่ยจะเอาเด็กมาคืนหลังจากนั้นลุงก็จะเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ ก่อนที่มันจะมืดซึ่งเวลาเนี่ยก็เหลืออีกไม่นานก็จะมืดแล้วแต่ว่า ถ้ามันเนี่ยไม่เอาเด็กมาคืนภายในวันนี้ลุงก็จะเข้าไปลากคอในหมู่บ้าน แล้วก็จะจัดการ มัน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้อง ไปแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงเนี่ย จะให้ดูภายหลังนะว่าต่อไปเนี่ย ลุงเนี่ย จะเอาไงต่อ ลุงจะบอกไว้ว่า มีดเล่มเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นนะซึ่งมันมีอักขระโบราณไว้หมด ภายในมีดเนี่ยมันมีอักขระโบราณของเขมรซึ่ง อาจารย์ของลุงเนี่ยเป็นคนเสกขึ้นมาเองได้มอบให้กับลุงไว้ตั้งนานแล้วซึ่งมีดเล่มเนี้ยเป็นมีดขาว ปกติมีดเล่มอื่นเนี่ยจะเป็นมีดสีดำแต่ว่าของลุงเนี่ยเป็นมีด ขาวดำ แต่ว่าของลุงเนี่ยจะเน้นไปในด้านของช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าเอาไว้ปราบผู้ผีปีศาจส่วนมีดเล่มดำก็จะเป็นของพวกหมอผีที่เอาไว้ สร้างแต่ความชั่ว เดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้องไปแล้ว เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไม่พูดมากต่อนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงเนี่ยจะนั่งรอคอยเฝ้าดูว่า มันเนี่ยจะเอาเด็กกลับมาคืนไหม ถ้าเกิดไม่เอาเด็กกลับมาคืน เดี๋ยวลุงเนี่ยก็จะตามเข้าไปในหมู่บ้านเลย ก็เอาไว้พอกันแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะคอยสังเกตเหตุการณ์ต่อไป ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง